หากุ้ง หอย ปู และปลา นำไปส่งขายในตลาดใกล้ๆ
อย่าเสียงดัง
โดยได้เป็นหนุ่มน้อยชาวประมงที่ช่วยพ่อออกเรือไปนำทะเลทุกวัน เมื่อได้ปลามาก็จะนำมาให้แม่คัดแยกขนาดของปลา โดยตัวใหญ่จะส่งขายแม่ค้าในตลาด ส่วนตัวเล็กจะตากแห้งไว้กินในช่วงฤดูฝนที่ตกหนัก ซึ่งไม่สามารถออกเรือไปหาปลาได้ในทะเลได้
ข้อคิดที่ได้
ข้อคิดที่ได้จากนิทาน
รู้จักวางแผน
รู้จักวางแผนและเตรียมตัวไว้ล่วงหน้า
จากเด็กชาย
จากเด็กชายธนกิจ หานคำตัน
ชั้นประถมศึกษาปีที่
ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3
วันต่อไปพบกันใหม่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันต่อไป
วันต่อไปพบกันใหม่
วันต่อไปพบกันใหม่ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
มาเยี่ยม
ไปสอน
เมื่อมาถึงก็
เวีย
เห็นว่าบริเวณที่นั้นเจ้ากวางอยู่มีทุ่งหญ้าขึ้นเขียวขจีน่ากินมาก บรรดาเพื่อนๆ จึงพากันกินหญ้าในบริเวณนั้นจนหมด เมื่อไปหาหญ้ากิน แต่แล้ว
บอกมันหน่อย
ก็ต้องพบกับความว่างเปล่า เจ้ากวาง พวกเพื่อนๆ ต้องกินหญ้าไปหมดแน่ๆ เจ้ากวางน้อยเดินหาหญ้ากินไปจนทั่วทั้งทุ่ง แต่แล้วไม่มีอาหารเหลืออยู่เลย ในที่สุดเจ้ากวางน้อยจึงต้องอดอาหารตาย
ขณะดินแห่งหนึ่ง หนูกับมดสร้างรังอยู่
ใกล้ ใกล้กัน ใกล้
ใกล้กัน
บอมแบม
ต่อมา ทำให้
บอก ถ้าภูมิอ่านอันไหนไม่ได้ เธอก็พาภูมิอ่านไปหมดเลย บอมแบมมาบอก บอมแบม
ฝูงมดจึงจมน้ำตายไป เดี๋ยวนะ
ให้หนึ่งบรรทัด
ลานดินแห้งหนึ่งหนูกับมดสร้างรังอยู่ใกล้ๆ กัน ต่อมาไม่
ไม่นาน
ไม่นานเกิดฝนตกหนัก
ทั้งรัง
ทั้งรังหนูและรังมดที่อยู่ใต้ดินถูก
น้ำ
น้ำ
ท่วม
ท่วม
ทำให้
ทำให้ฝูงมดจมน้ำตายไปหลายจำนวนมาก
ส่วนพวกหนูไม่เป็น
ส่วนพวกหนูไม่เป็น
อะไรเลย
อะไรเลย พวกมดสงสัย จึงถามหนูว่า ทำไมพวกเจ้าถึงรอดจากน้ำท่วมมาได้ล่ะ